คุณผู้ชมครับเมื่อในช่วงเย็นที่ผ่านมาตามเวลาประเทศไทยเนี่ยมีรายงานข่าวจากสำนักข่าวต่างประเทศนะครับว่าเครื่องบินรบของรัสเซียนั้นถูกยิงตกบริเวณชายแดนของซีเรียและก็ล่าสุดนี้ตุรกีก็ออกมายอมรับแล้วนะครับว่ายิงเครื่องบินรบของรัสเซียตกบริเวณชายแดนซีเรียจริงเนื่องจากว่าเครื่องบินลำดังกล่าวนั้นรุกล้ำน่านฟ้าของตุรกีครับ นี่คือภาพเหตุการณ์ขณะที่เครื่องบินรบ เอส ยู ยี่สิบสี่ ของรัสเซียถูกเครื่องบิน เอฟ สิบหก ของกองทัพตุรกียิงตกบริเวณชายแดนซีเรียตุรกีนะครับโดยรัฐบาลตุรกียอมรับว่าได้ยิงเครื่องบินรบลำดังกล่าวจริงหลังเครื่องบิน เอส ยู ยี่สิบสี่ ของรัสเซียลำนี้จงใจบินรุกล้ำน่านฟ้าของตุรกีทางการตุรกีเน้นย้ำว่าก่อนกระทำการแจ้งเตือนนักบินรัสเซียกว่าสิบครั้งแล้วแต่ถูกปฏิเสธ
องค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติสหรัฐหรือ นาซา เปิดเผยว่าจรวดขับดัน Space Exploration Technology ไร้คนบังคับได้เกิดระเบิดกลางอากาศหลังทะยานออกไปได้ราว สอง นาที จากฐานปล่อยที่สถานีกองทัพอากาศแหลมคานาเวอรัลในรัฐฟลอริดาเมื่อวันอาทิตย์ทำให้ยานขนส่งที่กำลังมุ่งหน้าไปยังสถานีอวกาศนานาชาติหรือ ไอ เอส เอส ต้องถูกทำลายลงไปด้วยโดยจรวดขับดันดังกล่าวมีความสูง หกสิบสาม เมตร เป็นการปล่อยยาน Falcon ไนน์ ครั้งที่ สิบเก้า นับตั้งแต่มีการเปิดตัวครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม รวมทั้งการส่งเสบียงให้นาซาไปแล้ว หก ครั้ง จากทั้งหมด สิบห้า ครั้ง ภายใต้ข้อสัญญามูลค่ากว่า สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว หกหมื่นแปดพัน ล้านบาท ซึ่งการระเบิดดังกล่าวยังไม่ทราบสาเหตุ และลูกเรือบนสถานีอวกาศนานาชาติมีอาหารและเสบียงที่เพียงพอสำหรับระยะเวลา สี่ เดือนดังนั้นอุบัติเหตุครั้งนี้จึงไม่ส่งผลกระทบสำหรับยานอวกาศ Dragon ที่ระเบิดกลางอากาศไปแล้ว ได้บรรทุกสิ่งต่างน้ำหนักรวมกัน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัม เช่นอาหาร เสื้อผ้า อุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ เพื่อนำขึ้นไปยังสถานีอวกาศนานาชาติที่อยู่สูงจากพื้นโลก สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตร อย่างไรก็ตามยานขนส่งเสบียงแห่งที่สองของนาซาที่ดำเนินการโดย Orbital เอ ที เค ยังไม่ได้ขึ้นบิน ภายหลังจากเกิดอุบัติเหตุเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วค่ะ